สวัสดีค่ะ พบกันที่เดิมนะคะมาดามกรีนหรือเพจที่ดินราคาถูก by แม่นกนะคะ วันนี้นกพาลูกเพจแล้วก็แฟนคลับนกมาชมบ้านนะคะ บ้านพร้อมที่ดินตรงนี้อยู่ใจกลางเมืองสาริกาเลยค่ะ อยู่หลังเอ่อพระพิฆเนศสีชมพูนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูรอบๆนะคะ เดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ จากเอ่อสี่แยกประชาเกษมเข้ามาเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ จะถึงบ้านและแปลงที่ดินหลังนี้เลยนะคะ มาค่ะตามนกมานกจะพามาดูรอบๆ แล้วก็บริเวณในบ้านกันนะคะ เชิญค่ะ ค่ะ ตอนนี้นกอยู่หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านจะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้เลยนะคะ กว้างนะคะ แปดเมตรเลยนะคะ ค่ะ อันนี้คือเป็นตัวบ้านเป็นโรงจอดรถนะคะ หน้ากว้างนะคะ ประมาณนะคะ เอ่อ ประมาณสามสิบห้านะคะ สามสิบห้านะ หน้ากว้างบ้านนะคะ เออ คือหลัง หลัง หลังนู้นนะที่เห็นนะคะ เนี่ย หลังเนี้ยคือเป็นเพื่อนบ้านนะคะ บ้านของเราคือหลังนี้ นี่นะคะ นี่บ้านเราคือหลังนี้นะคะ ลูกค้าคะ คือหลังนี้นะคะ เพื่อนบ้านล้อมรอบเลยค่ะนะคะ ที่นี่เป็นลักษณะเป็น เอ่อ คล้ายๆเป็นบ้าน เอ่อ จัดสรรนะคะ เป็นที่จัดสรรบ้านจัดสรรนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีบ้านไม่ว่าจะเป็นด้านขวา อันนี้คือบ้านที่จะขาย แล้วก็บ้านด้านซ้าย ตรงนี้คือต้นไม้คลุมหมดแล้วนะคะ แล้วก็หลังบ้านที่ให้ดูนะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นบ้านหมดเลยนะคะ ตรงนี้แล้วก็ซอยเข้าบ้านอีกนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยมาอยู่กันนะคะ คือมาซื้อทิ้งทิ้งไว้กันเยอะ จากถนนสี่เลนเข้ามาเห็นไหมคะ ได้ยินเสียงรถวิ่งนะคะ สะอาดมากนะคะ ดูค่ะ ตรงใต้ถุนบ้านเขาสะอาดนะคะ ลูกค้าค่ะ ดูสิ เขาทำบ้านยกสูงแล้วข้าง ข้างล่างเขาก็เทปูนด้วยนะ เพื่อความสะอาดของเขานะคะ เนี่ยค่ะ เทปูนนะ ยังมีที่ว่างที่ไว้ทำสวนหย่อมนั่งเล่น ตรงนี้ได้อีกเยอะเลยนะคะค่ะ ตอนนี้คือตรงนี้เป็น เป็นเรียกว่าลานจอดรถนะคะ ลานจอดรถคือจะมีป้อมเล็กๆนะคะ อยู่หน้าบ้านด้วยนะคะ ลูกค้าคะ จากลานจอดรถเข้ามานะคะ เขาก็จะมีพื้นที่ว่างนะคะ แล้วก็ขึ้นบันได เป็น เป็นบ้านที่ยกระดับขึ้นมานะคะ จากพื้นดินประมาณสัก เอ่อ เมตรครึ่งนะคะ จากพื้นดินประมาณเมตรครึ่งเกือบสองเมตรนะคะ ลูกค้า ตรงนี้ก็จะเป็นทอเลตนะคะ เป็นทอเลตพื้นที่ว่างนะคะ แล้วก็ด้านหน้า ด้านหน้าบ้านนะคะ จากเอ่อรั้วนะคะ ตรงรั้วหน้าบ้านมานะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ว่างนะคะ สำหรับที่จะมาทำเป็นสวนหย่อมนะคะ หรือก็ว่าปลูกต้นไม้เพิ่มเติมได้ ลูกค้าขาดูนะคะ ไม่ต้องกลัวเหงานะคะ มีเพื่อนบ้านล้อมล้อมรอบเยอะนะคะ นะคะ ตรงนี้ก็คือเพื่อนบ้านนะคะ ติดกันเลยค่ะ ซ้ายขวาหน้าหลังมีเพื่อนบ้านหมดเลยค่ะ เออแต่นกขอบอกข้อเสียนิดนึงนะคะ ลูกค้า ทางที่เข้ามาจากพระพิฆเนศน่ะหลังพระพิฆเนศน่ะมันจะมีอยู่ช่วงช่วงหนึ่งที่ว่ายังเป็นถนนลูกรังลูกรังอยู่นะคะ อ่านี่ตัวนี้นกพาเข้ามาโซนในตัวบ้านแล้วนะคะ บ้านเขาจะทำเป็นเออ เขาเรียกอะไรผ้าม่านเด็กดัดเป็นคือคอนเซปต์เขาเป็นเหมือนกันทั้งหลังเลยเพื่อความสวยงามสะอาดและเป็นระเบียบนะคะ แล้วก็ประตูนะคะจะเป็นเด็ดดัดอ่าตรงนี้เป็นเด็ดดัดอย่างดีนะคะ ก็มุงลวดนะคะ นี่นะคะมุงลวด แล้วก็เป็นประตูประตูกระจกนะคะ เป็นบานสไลด์อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าคะนะคะ ทำทำไว้สวยมากนะคะ สวยมากๆอ่ะ ข้างตรงนี้จะเป็นห้องโถงคือเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเจ้าของเขาบอกเขาให้หมดเลยนะคะ สวยมากตรงนี้ก็จะเป็นเออพวกซิงค์นะคะ พวกซิงค์ทำครัวนะคะ โคมไฟน่ารักมากเลยค่ะทำโคมไฟโต๊ะทานอาหารนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้เป็นห้องดูทีวีนะคะ แอร์ ตัวเบ้อเร่อเลย อ่า ด้านหลังเอาพาไปดูนะคะ ด้านหลังก็เป็นเพื่อนบ้านนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าบ้านหลังนี้เพื่อนบ้านหลังเนี้ยเขาไม่มีคนอยู่นะคะ ยังไม่มีคนอยู่นะคะ เสร็จแล้วมาดูห้องนอนกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือหนึ่งห้องนอนนะคะ ห้องนอนที่หนึ่งนะคะ นี่ เห็นไหมคะว่าเฟอร์นิเจอร์ เอ้ย ผ้าม่านเขาจะเป็นโทนเดียวกันนะคะ เขาให้ทำแบบเดียวกันเพื่อจะได้ความสวยงามนะคะ ตรงนี้ก็จะมองเห็นเออหน้าบ้านนะคะ เห็นโรงจอดรถนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เป็นห้องนอนที่หนึ่ง ห้องนอนที่หนึ่งก็คือจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ นี่นะคะ ห้องน้ำในตัวเป็นแยกเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำนะคะ น่ารักค่ะ น่ารักนะคะ พื้นที่หนึ่งงานนะคะ พื้นที่ทั้งหมดนะคะ หนึ่งงานนะคะ พร้อมบ้านหนึ่งหลัง สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้อง ห้องโถใหญ่ๆ เขาก็จะแบ่งเป็นโซนทานข้าวนะคะ โซนดูทีวีนะคะ เอามาดูห้องที่สองกันนะคะ นี่นี่คือห้องนอนที่สองนะคะ อ่าเขาจะเป็น built-in เก็บเสื้อผ้าได้เลยนะคะ ข้างในนี้นะคะ ผ้าม่านจะเป็นโซนเดียวกันหมดเลยค่ะ เป็นแบบเดียวกันหมดสี อันเดียวนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำห้องนี้สามารถเปิดได้สองด้านนะคะ อ่า เปิดได้จากจากห้องนอนตรงนี้นะคะ เข้าห้องน้ำนะคะ หรือจะเปิดจากด้านนอกที่เป็น หรือจะเปิดจากด้านนอกที่เป็นห้องห้องโถงเข้ามานะคะ ก็จะจะเจอเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ อยู่สาริกานะคะ สาริกาอำเภอเมือง สาริกานครนายกนี่ค่ะ อย่างที่เราบอกนะคะ ห้องน้ำห้องนี้สามารถเข้าได้สองฝั่งนะคะ จะเป็นห้องโถงเข้าไปแล้วก็ ห้องนอนเข้าไปได้เลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่นะคะ ลูกค้าบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็ด้านขวาเขาก็ไม่ได้อยู่นะจะอยู่ด้านซ้ายที่มีเพื่อนบ้านอยู่นะคะ ลูกค้า โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนค่ะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า เก้า สอง สาม นะคะ ติดต่อแม่นกด่วนๆเลยค่ะนะคะ ที่อยากอยู่ตรงนี้เป็นส่วนตัวมากๆนะคะ สงบนะคะ สงบร่มเย็นแล้วก็แต่งแบบเป็นแนวโมเดิร์นสวยมากๆนะคะ มีเพื่อนบ้านจริงนะคะ แต่ว่า เออบ้านแต่หลังก็ห่างๆกันนะคะ
หลังนี้เขาอยู่ไหมหนู
ค่ะจากการเดินทางจากกรุงเทพเข้ามาถึงแปลงที่ดินนะคะ เพียง แปดสิบห้า กิโลเมตรนะคะ พอมาถึงตรงนครนายกสาริกา สี่แยกประชาเกษม เข้ามาเพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตรก็จะเห็นพระพิฆเนศนะคะ แล้วเลยพระพิฆเนศมาจะมีซอยข้างๆนะคะ เข้ามาเพียงแค่ สามร้อย เมตรนะคะ จากพระพิฆเนศแจกแยกแจกแยกประชาเกษมเพียง ห้าร้อย เมตร และตรงแยกประชาเกษมนี่จะเป็นตลาดนัดนะคะ ขนาดใหญ่ โลตัสบิ๊กซีปั๊มน้ำมัน เข้าออกได้สะดวกสบาย
ค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะลูกค้าคะที่นกพาไปดูนะคะพร้อมบ้านหนึ่งหลังนะคะ บ้านมีสองห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องโถงใหญ่ๆ รวมเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะ เป็นบ้านกึ่งโมเดิร์นสวยงามมาก อยู่ท่ามบรรยากาศเออแวดล้อมไปด้วยเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านล้อมรอบนะคะ แล้วก็อยู่เออกับธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ลูกค้าขาอยู่หลังเออพระพิฆเนศนะคะ จากวัดพิฆเนศเข้ามาประมาณสักห้าร้อยเมตรนะคะ จากสี่แยกประชาเกษมเข้ามานะคะสาริกานะคะ ราคาก่อนจากกันวันนี้คุณนกขอฝากช่อง YouTube แม่นกที่ดินสวย แล้วก็เพจที่สวยราคาถูกแบบแม่นกนะคะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า เก้า สอง สาม เออลืมบอกราคาไปนะคะ แปลงนี้พร้อมที่ดินและบ้านนะคะเหมาเหมารวมเลยค่ะโฉนดครุฑแดงรวมโอนรวมภาษีแล้วนะคะ สองจุดสองจุดหกห้า ล้านนะคะ ราคาคุยกับเจ้าของได้โดยตรงค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ